เวลาเทรดไม่มีผมขอ สิบห้า นาทีต่อวัน อยากลงทุนอยากเทรด แต่เป็นคนไม่ค่อยมีเวลา หรือไม่ชอบดูหน้าจอ และไม่ชอบความเครียดในการเฝ้ากราฟ วันนี้ผมมีเทคนิคมาสอนที่จะสามารถทำให้คุณเทรดได้โดยใช้เวลาแค่เพียง สิบห้า นาทีต่อวันเท่านั้นครับ ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอทั้งวันให้ปวดตา ไม่ต้องเครียดทั้งวันให้ปวดหัว แถมมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากมาย แต่ได้เงินลงทุนให้เงินงอกเงยไปอีกด้วยครับ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าการที่จะเทรดให้ได้ สิบห้า นาทีต่อวันนั้น เราจำเป็นจะต้องคิดทุกอย่างให้จบตั้งแต่แรกในเรื่องของแผนการเทรดครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า trading plan นั่นเอง และองค์ประกอบของ trading plan มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้ปรับระบบการเทรดของคุณไปเทรดบน time frame day ครับ หรือ time frame ที่ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปเท่านั้น เพราะการเทรดที่ time frame ใหญ่ๆ มันจะทำให้ตลาดเกิดความผันผวนน้อย และเมื่อความผันผวนน้อย มันจึงทำให้คุณได้มีเวลาในการคิด และตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากขึ้นอีกด้วยครับ โดยคุณสามารถกำหนดเวลาที่จะดูกราฟได้ง่ายขึ้นอีกด้วย และผมเสนอช่วงเวลาที่คุณจะมาดูกราฟ เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ หรือทำการเทรดได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าครับผม และคุณก็เลือกเอาเลยครับว่าในช่วงนี้คุณชอบช่วงเวลาไหน สมมุติว่าคุณถนัดเทรดตอน เก้าโมงเช้า คุณก็ตั้งเวลาเพื่อมาเทรดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เป็นเวลา สิบห้า นาทีต่อวันได้เลย ข้อที่สอง เลือกกลยุทธ์ในการเทรดแบบที่ต้อง pending order เท่านั้น pending order คืออะไร pending order มันก็คือเครื่องมือในการตั้งออเดอร์ในการซื้อขายล่วงหน้าครับ เพราะการเข้าซื้อขายในตลาดเนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเรียกว่า execution ซึ่งก็คือเข้าณตอนนั้นเลย กับอีกแบบหนึ่งเรียกว่า pending order ก็คือตั้งรอไว้ครับ ถ้าราคามาถึงโบรกเกอร์จะเข้าซื้อขายให้คุณอัตโนมัติครับ ซึ่งมันก็จะมีคำสั่งอยู่ สี่ แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ buy limit sell limit buy stop sell stop ครับ ซึ่งคำสั่งพวกนี้เราสามารถกำหนดมันได้ล่วงหน้าเลย โดยไม่ต้องเฝ้านะครับ อย่างเช่นเราต้องการที่จะ buy ที่แนวรับเพื่อเก็งกำไรในขาขึ้น แต่ปัจจุบันราคายังไม่ลงมาที่แนวรับดังกล่าวที่เราตั้งใจเอาไว้ ตรงนี้แหละเราสามารถที่จะตั้ง pending order buy limit รอไว้ได้เลยครับ และเมื่อราคามาถึงตำแหน่งแนวรับนั้นได้จริงๆ โบรกเกอร์จะเปิดคำสั่งให้คุณแบบอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งดีกว่าการเทรดแบบ execution มากๆนะครับ ที่จะต้องมารอการเข้าซื้อขายเมื่อราคามาถึงแนวรับนั้นจริงๆ ถ้าต้องทำแบบนั้นเนี่ยเราคงเหนื่อยตายเลยครับ เรามาใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์อย่าง pending order กันดีกว่าครับ ข้อที่สาม คุณคิดมาเลยว่าคุณจะเข้าที่ไหนที่เรียกว่าใช่ในสไตล์ของคุณ จะเข้าแบบ trend following หรือ swing trade ก็ว่ากันไปให้ชัดๆครับ เพียงแค่ระบบเดียวก็พอนะ อย่าเอาระบบเทรดอื่นมาเทรดให้ปะปนกันนะครับ ข้อที่ สี่ เมื่อมีจุดเข้าแล้วก็คิดจุด stop loss ออกมาให้จบตั้งแต่แรก ว่าจะวางที่ตำแหน่งไหน หลังจากที่เราคิดว่าเราจะซื้อตำแหน่งนั้นเสร็จสิ้นไปแล้วครับ ต้องบอกก่อนว่ากระบวนการนี้คุณต้องจดในกระดาษหรือคิดในหัวให้จบก่อนก่อนที่จะลงมือเทรดครับ ไม่ใช่คุณกดออเดอร์ซื้อไปแล้ว แต่ยังไม่คิด stop loss เลยด้วยซ้ำเนี่ย ตรงนี้ถือว่าผิดครับ ข้อที่ ห้า หลังจากที่คุณวาง stop loss แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะคิดจุด take profit กันบ้าง โดยเราจะวางเป้าหมายในการทำกำไรที่ตำแหน่งไหน และคิดเป็น risk reward ที่เท่าไหร่ ตรงนี้ผมแนะนำว่าการเทรดที่จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบ คือการตั้งระยะทำกำไรให้มากกว่าระยะของการขาดทุนครับ เช่น ถ้าระยะ stop loss เนี่ยมีระยะเท่ากับ ห้าร้อย point คุณก็จะต้องตั้งระยะ take profit ที่มีระยะเท่ากับ หนึ่งพัน point ขึ้นไปครับ เพราะการเทรดที่มีระยะ take profit น้อยกว่าระยะของ stop loss เนี่ยในระยะยาวแล้ว มันจะทำให้เรามีภาพรวมในการทำกำไรเนี่ยติดลบหรือเท่าทุนเสียมากกว่านั่นเอง ข้อที่ หก นะครับ หลังจากที่มีครบทั้ง สาม ข้อแล้ว นั่นก็คือจุดเข้าจุดตัดขาดทุนและจุดทำกำไรเนี่ยต่อมานั่นก็คือการคิด position sizing ครับ ซึ่งมันก็คือเปอร์เซ็นต์ของเงินทุนของคุณทั้งหมด ว่าคุณต้องการจะเสี่ยงในแต่ละครั้งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งการทำ position ตรงนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ หากเราไม่กำหนดจุด stop loss ก่อนตั้งแต่แรก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยบอกคุณก่อนว่าให้คุณจดในกระดาษหรือคิดในหัวให้จบก่อนนั่นเอง และผมก็แนะนำเลยนะครับว่าการเทรดต่อไม้ของคุณเนี่ยไม่ควรจะเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะตัวเลขนี้มันจะช่วยให้คุณไม่เครียดในการเทรดจริงๆ และเป็นตัวเลขความเสี่ยงที่ได้รับการวิจัยมาแล้วว่ามันจะทำให้เราทำกำไรได้ง่ายขึ้นมากกว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงแบบอื่นๆครับ ซึ่งหากใครที่ยังไม่รู้ว่าการทำ position sizing นี้ต้องทำยังไง ต้องลองไปดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งของผมนะครับ ที่มีชื่อว่าแจกสูตร lot size เอาไปใช้โคตรง่าย ลองไปดูครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปนี้เอาไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ กำหนดมาเลยว่าจะเทรดกี่สินทรัพย์ต่อวัน โดยผมเนี่ยจะเทรดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสินทรัพย์ต่อวันเท่านั้นนะครับ หากอยากรู้ว่าผมเทรดสินทรัพย์ไหนบ้าง ก็ลองตามดูในคลิปที่มีชื่อว่าสูตรลัดจัดพอร์ต Forex ยังไงให้สมดุลนะครับ เดี๋ยวผมจะแทรกลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์เช่นเดียวกันนะ และทั้ง เจ็ด ข้อนี้นะครับ ก็เป็นแนวคิดของการสร้างแผนการเทรด หรือสร้างระบบเทรดที่ทำให้เราสามารถใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีต่อวัน ก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ผมสรุปให้อีกครั้งนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เทรด Time Frame Day เท่านั้น สอง เทรดใช้กลยุทธ์ Pending Order เท่านั้น สาม จุดเข้าเป็นการเทรดสไตล์ไหนให้เทรดระบบเดียวพอ สี่ จุด Stop Loss เอาตรงไหนคิดให้เสร็จก่อนเทรด ห้า จุด Take Profit ตั้งให้มากกว่าระยะของ Stop Loss หก Position Sizing หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งก่อนเทรด เจ็ด เทรดสินทรัพย์ไหนบ้างที่ต้องเทรดทุกวันเป็น routine ของเรา และสุดท้ายนะครับ หากใครที่สนใจที่จะเทรด Forex ทองคำหรือ Bitcoin แบบจริงจังมากขึ้น โดยใช้เวลาเทรดเพียงแค่ สิบห้า นาทีต่อวันก็เทรดได้ และทำกำไรได้ดีกว่าคนที่เฝ้าหน้าจอทั้งวันเสียอีก ผมมีคอร์สเรียนหนึ่งที่มีชื่อว่า Elite Level ซึ่งหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตร Advanced สำหรับเทรดเดอร์ที่ต้องการพัฒนากลยุทธ์ในการเทรดของตัวเองในขั้นที่สูงขึ้น แบบเดียวกับนักลงทุนในสถาบันการเงินใช้กัน โดยใช้หลักการแกะรอยพฤติกรรมราคาและการวัดโครงสร้างราคาครับ เพื่อหาจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบสูงสุด รวมไปถึงการบริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมต่อการเทรดในแต่ละครั้งอย่างคุ้มค่ามากที่สุดครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรีวิวและรายละเอียดคอร์สเรียนที่ใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ